ว่ากันว่าไม่มีใครล่วงรู้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวรับมือและแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้อยู่เสมอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้เป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่าง รวมถึงดวงดาวใหญ่ๆอีกหลายดวง เพื่อให้เข้าใจตรงกัน เราลองมาดูความเป็นไปของแต่ละราศีกันบ้างดีกว่า ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ ราศีไหนจะดี ราศีไหนจะแย่ และมีวิธีรับมืออย่างไร ให้สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ อย่างไม่มีอุปสรรค อีกทั้งจะได้เตรียมตัวรับมือและวางแผนชีวิตตามคำแนะนำเพื่อไปสู่สิ่งที่ตั้งใจไว้ได้อย่างสำเร็จลุล่วง พยากรณ์รายปี เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับปีจอ ดวงของแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ดวงของชาวราศีธนู ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีดวงเดินทางไกล ย้ายที่อยู่ แต่ต้องตรวจตาให้รอบคอบ เพราะมีเกณฑ์สะดุดติดขัด หรือเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย การทำงานปีนี้อย่าประมาท การไปเร็ว ไปไว ไม่ได้หมายความถึงความสำเร็จและความมั่นคง หากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ควรทำด้วยความรอบคอบ จะได้ไม่พลาดพลั้ง มานั่งเสียใจภายหลัง เพราะเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความเสี่ยง ไม่ควรหาเรื่องทำอะไรเพิ่ม ให้ทำในสิ่งที่รับผิดชอบอยู่ให้ดีเสียก่อน สำหรับเรื่องเงินทอง มีดวงหลงลืมทำของหาย หรือต้องเสียเงินไปกับเรื่องรถยนต์ การเดินทางปีนี้ อย่าเผลอใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเด็ดขาด เพราะจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเพิ่มเข้ามา ส่วนเรื่องความรักมาเร็วไปเร็ว คนโสดได้เจอคนรักถูกใจ แต่ดูเหมือนจะคบหากันได้ไม่นาน ส่วนคนมีคู่แล้ว ช่วงต้นหวาน ช่วงปลายขม มีเหตุผิดใจให้คิดมาก ต้องรีบสะสางปัญหาอย่าสะสม ชีวิตคู่จึงจะดี วิธีเสริมดวงชะตา ให้ชาวราศีธนู ทำบุญทำกุศล ร่วมสร้างศาสนสถาน เช่นสร้างโบสถ์ สร้างศาลาการเปรียญ วิหาร หรือจะบริจาคร่วมสร้าง บริจาคอิฐหินดินทรายกระเบื้องเข้าวัด บุญบารมีนี้จะช่วยเสริมดวงให้ชาวราศีธนูได้เป็นอย่างดี ตัวเลขนำโชคของชาวราศีธนู ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น ได้แก่ เลขหนึ่ง เลขสี่ ห้า และเลขเก้า ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเพิ่มเติมได้ที่ Channel ว่ากันว่า เข้าไปกด Subscribe ติดตามช่องว่ากันว่าไว้ และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องว่ากันว่าด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ